นะ
วันนี้ก็จาก อุบลราชธานีครับ
ครับจากจากตำบลโคกกองอำเภอสำโรงครับทางด้านของน้ำเงินครับแดงในจากบรบือมหาสารคาม
ถ้าดู
สี่แสน
ถ้าดูรูปร่างช่วงชก
ไทยสดบ่ ว่าแต่ไทยสดสิฝากให้
ไทยน้ำหนักเยอะกว่ากันครับพี่ลุงเชียร์
โอ้โห ดูดูแล้วทางด้านของกระบือเล็กนี่จะเจ้าเนื้อกว่านี้นึงนะ
บ่บ่
แต่แต่ในสายตาผมดูแล้วนี่เล็กทั้งคู่นะ
เออ
เล็กทั้งคู่
โอ้ ดู
คือถ้ามันใหญ่มันใส่กระจับไม่ได้อะต้องเล็กต้องเล็กกว่ากระจับ
ครับ ดูดูกรรมการบุญช่วยนี่ห้ามนี่เล็กผิดหูผิดตาไปเลย
อ้าวสี่แสนสี่แสน แดงนี่มีทีมงาน
มือน้ำมือน้ำ
พ่อรอนทีมงานเสียกรยุทธฮอตไลน์นี่
อ่า เอาละถ่ายเริ่มถ่ายทอดสดแล้วทางด้านของ
มือน้ำมือน้ำ
ยุทธออนไลน์ครับ
มียุทธฮอตไลน์มีผาสารคามครับทางมุมแดงส่วนน้ำเงิน ทีมงานท่านนายกเหล็กนาทวีครับครูอินครูอินคำเจริญ
มี
ทีมงาน เคนบูรพาครับหน่อยน้องจะปก เอาแล้ว ลงตัวลงตัวสี่แสนครับ
มือน้ำกันเบิดวะ
ครับ
ไม่วันนี้ทางคุณอุบลไม่ใช่มามือเปล่านะนอกจากสนับสนุนแล้วก็ฝากรายการวันที่สิบสามด้วยพี่ลุงเสีย
ครับโอ้โหสำหรับรายการมวยดีด้วยนะ
ศึกวันร่วมใจพี่น้องพ้องเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้ทราบใครต่อยใคร
เออเดี๋ยวแจ้งให้ทราบว่าคือวันที่สิบสามนี่จัดใหญ่แน่นอนครับที่โกลบอลเฮาส์
ครับ ครับจัดหนัก
อุบลราชธานีครับ
จัดหนักจัดเต็มมาเลยอึ่งอุบล ครับคู่นี้ดูให้ดีครับแฟนครับ โอ้ยศอกครับกระบือเล็กดีวันนี้มีมีศอกมาด้วย
มาดูด้านหลังกระบือเล็กคล้ายๆพระสังฆจายนะ
โอ้
เออจำลองเออคล้ายๆพระสังฆจายจำลองมาเลยนะ
เฮ้ย ตีไป
อาจารย์บุญช่วยอาจารย์บุญช่วยระวังนักมวยจะล้มทับนะ
ตี
เออยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมสี่ปีครับนี่เคยได้รับรางวัล
ตีตี
กรรมการยอดเยี่ยมของชมรมมวยสยามภาคอีสานครับปีห้าแปด
จับอย่างเดียวจับอย่างเดียว
แล้วก็อีกสามปีครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองของสมาคมกีฬา
ถีบเข้าไปด้วย
ผู้สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬามวยแห่งประเทศไทยนะครับสามปีนะแล้วก็ของชมรมอีกหนึ่งปีเป็นสี่ปีนะไม่ธรรมดาครับ แต่ว่าอย่าให้เป็นพักประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งหน้าจามาช่วยนักมวยล้มทับ
ยกมาสูงๆเฮ้ย
ครับ
หายใจไม่ทัน
โอ้โห
เออ
ดูดูใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยออกอาวุธแต่ละทีนี่
เฮ้ย
สะทกสะท้านไปเลย ดูครับดูเขากอดกันครับตอนนี้ เขากอดกันแล้วเขาจะทำอะไรกัน น่าน่าคิดมาก
สี่แสนสี่แสนครับ
โอ้โห แม่เจ้าโว้ย มันเล่นเอามืออุดจมูกกันแล้ว ปากจำลองแล้ว
เออ ไม่ทราบว่ากฤษณพลนี่มาไหม เออ
เฮ้ยยกมือสูงๆหน่อยยกมือสูงหน่อย
นี่ทีมงานอุดดอนเมืองอุดดอนเมือง
เออ โอ้โห
เฮ้ยยกมือสูงๆหน่อยยกขาหน่อยขาจะตก ศอก มีแต่ศอกอย่างเดียวเพราะว่า
ยกที่หนึ่งครับ
ศอกอันตราย
หมดยกอันนี้มาให้กำลังใจเสียจุ๋มนี่ ยังล้นหลามขอบคุณแฟนมวยจากหลายๆสถานที่ของเราวันนี้เอาเรามาดูเกมการชกกันบนเวทีครับยกที่สอง เป็นการสู้กันระหว่างทางด้านของกระบือเล็กกรสารคาม นี่คือนักชกจากอำเภอนาเชือก จากจากบรบือครับทานโทษจากบรบือมหาสารคาม น้ำเงินนี่ หลักจากอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลอ้าว ดูเขาต่อยกันครับ ลักษณะใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างนี้เขาเขาทำกันที่ท่าไหน ดูก่อนครับ ทางด้านของสุดยอดเองกอดรัดไว้แน่น ดูเหน็บเข่าไปถึงเอาดึงมา ดึงกระบือเล็กเสียบดึงออกฟันด้วยศอกกระบือเล็กเอาศอกคืน ขวางครับโอ้มันดื้อเหลือเกินสุดยอด ไอ้สุดยอดมาก สู้เลยครับ สู้กันเลย
ปั๊มอย่างเดียวปั๊มอย่างเดียว
มาสู้กันเลยครับอย่างนี้ อย่างนี้ก็สนุกสนาน
ยกมือสูงสูงยกมือสูงระวังศอก
โอ้เงินสี่แสนครับ
โอ้โห อ้าว โดนโดนไปสะดุ้งเหมือนกันครับอีกสี่อ้าว
อ่า
คุณพระถ้าล้มพับลงไปอะไรจะเกิดขึ้น
คือทั้งคู่นะ ต้องมีเบิ้ลสามครับอาหารจานด่วนเออ มาประเภทพุงกะทิใหญ่ทั้งคู่ครับ
เสียบโอ้ย อ้าว อย่างนี้ เด้ง เล็กเดิม เพิ่ม เริ่มดื้อเริ่มแรงขึ้นมา
เอาแล้วกระดิ่งมาออกล็อกเดี๋ยวกระดิ่งมาออก
สิบหกปีกับยี่สิบสี่ปี พูดถึงความสดก็ต้องการของ ฝั่งน้ำเงินครับ อย่างนี้ต้องดูกันยาวๆครับ
อ่ามาดูมาดูมาดูครับ โอ้ย แต่ภาพภาพนี้ต้องขยายครับภาพนี้ต้องขยายครับทั้งคู่ครับ
โอ้โห ออกมาได้เลยทีเลย
อาจารย์บุญช่วยอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้อาจารย์บุญช่วยอย่าเข้าใกล้ โอ้แกตัวเล็กเลยนะ
ดู
แกตัวเล็กกว่านักมวยเยอะเลยนะอาจารย์บุญช่วยนะ
ดูดูกรรมการบุญช่วยเลยเล็กกว่านักมวยเยอะ ดูครับ เสียบ โต้คืน
กระบือเล็กกระบือเล็กแดงน้ำเงินสุดยอด
คู่นี้ส่วนมากจะสู้กันที่ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ครับเพราะขาแข้งมันยกไม่ขึ้นนะมันใหญ่มันใหญ่ ปุ๊บโอ้ยมาดมาด
โอ้ยครับโดนโดนต่อยยังอยู่ได้ ยังอยู่ได้ครับ
แม่แกทะเลาะครับ
สุดยอด
สุดยอดแกใช้แผนทะเลาะใน
โอ้โห หมดยกครับหมดยกที่สองดื่มน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน
คุณลุเซียผู้ที่จะมอบผมแต่นี่เป็นทางด้านของ กระบือเล็ก น้ำเงินเอา สุดยอดสุดยอด ใหญ่ครับ ใหญ่มาก ทั้งคู่นี่ใหญ่นะ โอ้ แม่วันนี้ใจพอเดชไฟฟ้าน้ำเมี่ยงครับ เออวันนี้มาเชียร์มาเชียร์พอเดชมาเชียร์ โดยเฉพาะวันนี้มวยหูมากันเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเจเอกรามอินทรามวยหูช่างนุ่น จิ๊บฮอกไก มวยหูอึ่งอุบล สี่แสนสี่แสน สี่แสน
ดีครับนี่ก็สู้ สู้กันอย่างนี้ใครหมดครับ ใครหมด อ้าว ลากมาไม่รู้เจอเอา กระบือเล็ก โอ้โห มันดื้อเหลือเกิน สุดยอด โอ้โห เหลี่ยมนี้กระบือเล็ก ศอกบักเอาไว้ กดแขนได้ตีได้ไหมกระบือเล็กล็อกไว้ตี อ้าว อย่างนี้ อย่างนี้ก็สนุกดีครับใครหมดมีคำถามว่าใครหมด มา โดนเข้าอีกบิดมา บิดมาไม่ลง สุดยอด มาดูว่ากระบือเล็กนี้จะต้านการบุกของสุดยอดอยู่หรือเปล่าครับ ทุกศาสตร์ทุกทางเท่านั้นเอาโดนแล้วโดนศอกอีกโดนเข่าอีก โดน
โอ้
ระฆัง ระฆังมาทันเวลาพอดี
เออพออาจารย์บุญช่วยแกไปห้ามนะแกบังบิ๊กเลยนะ
โอ้โห
โอ้ เสี่ยงนะอาจารย์บุญช่วยต้องระวังเลยนะ
ดู
เออถ้าล้มไปทีนึงนี่โอ้
อำเภอบ้านด่านด้วยครับรายการมวยการกุศลช่วย เสียดีสรวมพลหัวหน้าค่ายสรวมพลที่ป่วยอยู่ในขณะนี้ ขอแรงใจจากชาวมวยครับวันที่ ยี่สิบเจ็ดกรรมการบุญช่วยนครนายกตัดสิน ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์ครับ
มาดูยกที่สี่ครับ
ยกสำคัญโค้งอันตรายโอ้ยอย่างนี้ อย่างนี้วัดกันที่ความแม่นซะแล้ววัดกันที่ความแม่น โอ้โหต่อยครับ อย่างนี้ต่อย ต่อย โอ้ โดนเยอะโดนเยอะตอนนี้กระบือโดนแล้วกระบือโดนแล้วตอนนี้ สุดยอดเริ่มแรงขึ้นมาโอ้โห โดนแล้วตอนนี้อยู่ได้นะ กระบือ
เออ
ต้องนับครับนับแล้วครับอย่างนี้ เข้ามุมขาวกันเนาะเข้ามุมขาวกันครับ
เออหายใจ หายใจแทบไม่ทันครับ อ้าวยกสี่ยกสี่
โอ้โห
เบอร์เล็ก
ไส้แตกไส้แตก ไส้แตกแต่ยังตัดสินใจฟันศอกอยู่บวก แหม
ไส้แตกโอ้ ไส้แตก
โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้ กับการบุญช่วย ถึงก็ต้องเอาเลยครับในที่สี่
อ้าว
สุดยอดนายสุดยอดมาก
เรียน เรียนเชิญท่านสสประกรณ์ครับท่าน นายกสมาคมกีฬามวยภาคอีสานแห่งประเทศไทยเรียนเชิญบทลานชนะคามขึ้นไปมอบเงินเดิมพันแล้วก็บันทึกภาพด้วยครับเรียนเชิญด้วยครับ
ครับสี่แสนครับ
โอ้ป๋าป๋าเอาป๋าเชิญครับ โอ้โหทีมงาน